สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้ติดตาม รัฐบาลพี่น้อง รัฐบาลมื้อนี้วันที่สิบสองรัฐบาลที่ออกอากาศแล้วเด้ของของปู รอบที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกาได้ตั้งแต่วิ่งหนึ่งพี่น้องเขาหนึ่งอยู่ แต่ว่าจับหลุดหมดพี่น้องบ่เขาตัวจับบ่ได้ วันนี้มาต้องวัดพี่น้อง ของวันที่สิบหกแล้ววันนี้เด้อ มีรอบเดียวของปูว่ามีหลายรอบคือแต่ก่อนเด้ มีรอบเดียวทั้งตัดทั้งคัดทั้ง อยู่นี่หมดพี่น้องบ่มีสูตรนั่นสูตรนี่ เอาสูตรหลายๆสูตรมาตัดคัดใส่กันลงหมองเดียวเลยพี่น้องมือเดียวรอบเดียวสุดท้ายเลยออกรอบต้องวัดกะโยนี่ ฟันธงกะโยนี่พี่น้องบ่ได้มี รอบเท่านั้นรอบเท่านี้อยู่นี่หมดอยู่ในอันเดียวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้โชคดีมีผู้ใด วิ่งบ่รอบที่แล้วหนึ่งในหนึ่งตัวเดียว วิ่งหนึ่งครับยังจำบ่ได้ เขาหนึ่งอยู่พี่น้องผู้ใดได้วิ่งว่า อันมีผู้ใดวิ่งว่ารอบนี้เอาเต็มเต็มพี่น้องเด้อเอาคักๆเลยบานนี้บ่ได้ เอาหน่อยๆนี่เอาหลายๆเอาเก่งๆเลยเอาคัดสรรมาคักๆแล้วพี่น้อง รอบนี้ เพราะว่าสามตัวสองตัว บ่กี่คู่ดอกพี่น้องแล้วเลขวิ่นกับบ่กี่โตวิ่นกันหน่อยๆตัวเอาไปจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ กูก็ว่าแม่นคักละเดือนนี้รัฐบาล รัฐบาลเคยเข้ามาหลายรอบเด้พี่น้องมาหลุดแล้วก็มาเข้าแล้วก็มาเข้าวิ่งบัดนี้ก็สิเข้าอีกแล้วพี่น้อง เข้ามาหลายรอบแล้วบัดนี้ก็พี่น้องก็ มาเบิ่ง รอบนี้เข้าบ่ รอบนี้ประกันว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะวิ่งเข้ามาแล้วเด้ สิเข้ามาแล้วล่ะ รอบนี้วิ่งเข้ามาแล้วเอาพี่น้องไปเบิ่ง รัฐบาลต้องหมดเลยนะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกของวันที่สิบหกเลยพี่น้องบัดสิบหก กรกฎาคมเลยบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนบัดนี้ผู้ติดตาม รัฐบาลพี่น้อง รัฐบาลเอาต้องหมดแล้วดิเอารอบเดียวนี่ละพี่น้องบ่เคยเอาหลายสูตรลงไปดอกพี่น้องสิสับสน ตัดรอบเดียวฟันทีเดียวเลยพี่น้องเนาะ รอบที่ผ่านมากอะ ได้แต่วิ่งนะพี่น้องวิ่งหนึ่ง เขาหนึ่ง สี่ก็มาอยู่แต่ว่าขาดหกกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ขาดหกกับเก้า รัฐบาลออก สองหกสี่เด้พี่น้อง บนล่างเก้าหนึ่ง ของปูก็ได้ตั้งแต่ วิ่งหนึ่ง ล่องสามหลุดนั่นล่ะหลุดหนึ่งหลุดสามคันหลุดก็ได้เลยแล้วเนาะพี่น้องผู้ใดหลุดหนึ่งก็ได้ล่างเลยนะพี่น้องเนาะ ใครวิ่งหลุดไปเลยแบบวิ่งหลุดเลยแม่พี่น้อง รอบที่ผ่านมาของปูก็มี วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็มี เลขเคียงเลขวิ่งเลขตั้งหลักก็มี หนึ่งสามสี่ ห้าเจ็ดแปด วิ่งกันหนึ่งกับสามมันละหลุดพี่น้องเด่นสามรองหนึ่ง เข้าหนึ่งพี่น้อง มาจับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสาม แปดสามวิ่ง วิ่งเข้าไปแล้วเนาะก็มาสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่งเจ็ดหกประตูแล้วพี่น้องเนาะ จัดหกประตูไว้ เอามือนี่ของ วันที่สิบหกแล้วพี่น้องเด้อรอบนี้เด้อ สิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งกันพี่น้อง มาตัวใด รอบนี้บ่บ่หลายตัวดิพี่น้องเลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็ได้ มาเบิ่งของวันที่สิบหกตองหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่หลายใหญ่ห่าง รัฐบาลต้องหวด เอาเลขวินก็เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเอาไปจับกันเองก็ได้ บนราง วินบนรางให้พี่น้องไปจับกันเอา จับกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเลขวิน เลขวินมี ห้า หก แปด เก้า สี่ตัวนี่แหละพี่น้อง เลขวินมาหลายได้รอบนี้ วิ่ง ไปหลุดกัน ไปหลุดเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อกูวิ่งกอดข้อกันนำแล้ววะ วิ่ง ห้า เก้า จับคู่วิ่งเด่นให้หลุดเลย หลุดบนรางไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออันกอดข้อกันตั้งหากอันหลุดก็หลุดไปเพื่อบ่เขามากอดข้อกันกับเขาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลุดไป คือตั้งหนึ่งมั่งหนึ่งหันบ่กอดกันก็สิบสามก็ได้หลุดไปเนาะ คู่วิ่ง เด่นหา ล่องเก่า เด่นหาล่องเก่า เด่นหาล่องเก่า สี่โต เด็ดๆเลยพี่น้องเนาะจับเอาเด้อพี่น้องเด้อขันบ่มักปูจับให้ จับคู่บัดนี้เอาจับคู่ให้เลย จับคู่ ห้าหก ห้าหก ห้าเก้า ห้าเก้า หกแปด หกแปด แล้วก็ หกแปด แปด แปดห้า มีแต่ของคักๆเลยพี่น้องเด้อจัดมา หลายๆสูตรมาร่วมกันถอดมาหากันเลยพี่น้อง แปดห้า แปดเก้า เก้าหก เก้าหก สามตัว เอาไปหมุนเอาพี่น้องเขียนให้สองสองคู่หนึ่งเด้อ เขียนให้สองสุด พี่น้องหมุนเอา เจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปดเก้า เขียนให้สองสุดพี่น้อง อีกซี่นั่นพี่น้องไปหมุนเอาบ่เขียนให้หมด แอดกลุ่มแอดไลน์พี่น้องแอดกลุ่มแอดไลน์จังว่ากันนั่น ตัวกลุ่มตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มไปสิเข้ามาแอดเข้ามาได้พี่น้องเด้อบ่ได้เสีย ค่าเข้ากลุ่มคือเขาเจ้าดอกเข้ามาโลด ไปเบิ่งรายการเล่ารายการหยังก็สิอยู่นี่ล่ะส่งเขาในกลุ่มอยู่ กลุ่ม ไปมักรายการหาน้อยหยังก็อยู่ในนี่หมดพี่น้อง บ่ได้เสียค่ามาเลยพี่น้องเอ้ยหกหก เห็นเขาเจ้าประกาศรับเสียสามร้อยสี่ร้อยอันนี้บ่เสียเด้อพี่น้องเด้อมีหลายรายการให้เบิ่ง ศูนย์ เก้าสอง ศูนย์เก้าสอง สี่ สามศูนย์ ศูนย์สาม ห้า สี่ ห้า อันนี้เบอร์ไล่โทรก็ได้พี่น้องเบอร์นี่ โทรมาเองก็ได้ โทรมาเลยก็ได้ไล่ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิได้ กลุ่มได้เด่นแล้วนี่พี่น้องบัดนี้ รัฐบาลต้องวัดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขวิ่งเลขตั้งหลักบนราง ห้าหกแปดเก้าพี่น้องเลขวิ่งรูด ห้ากับเก้า จับคู่ ห้าหก ล่องพี่น้องมาล่องห้าหกมาล่อง ห้าเก้ามาเด่น ห้าเก้ามาเด่นหกแปดมาล่อง แปดห้าก็มาล่อง เก้าแปดเก้ามาเด่นพี่น้อง เก้าหกก็มาล่อง สามตัวกะ เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง เอาไปหาลอตเตอรี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่ดอก ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำเนี่ยให้กดให้กำลังใจปู่นำเด้อ <coughs> อันนี้ก็สิมาทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง รัฐบาลต้องงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็ห้าหกเก้า ไอ้ห้าหกแปดเก้า วิ่ง ห้ากับเก้าลูดไปเลยพี่น้อง คู่ <coughs> เด่นหาล่องเก้าจับคู่ ห้าหกล่องห้าเก้าเด่น หกแปดล่อง แปดห้าล่อง แปดเก้าเด่นเก้าหกล่อง สามตัวกะ เจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปดเก้าพี่น้องหมุนเอาพี่น้อง หมุน หกประตูเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำกดให้กำลังใจปู่นำ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกที่สิฮอดนี่ โชคโชคมันหมานเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องทองให้ไหล บ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขคู่ทุกคนครอบครัวให้อยู่ เย็นเป็นสุข พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกะ พุ่นละวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ วันที่หนึ่งสิงหาพุ่นละพี่น้องบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี